ระวังค่ะ
เชิญครับ เดี๋ยว กระเป๋าคุณพิงค์วางไว้ตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนข้างล่างนี้ก็มี slipper อยู่ครับเชิญใส่ได้ตามสบายครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหยิบผ้าขนหนูแล้วเสื้อมาให้คุณพิงค์ เปลี่ยนใส่พลางๆก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะไม่สบายเอา
ค่ะ
ครับ คุณพิงค์ครับ
ค่ะ
เสื้อกับผ้าขนหนูครับ
ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ เดี๋ยวยังไงถ้า คุณพิงค์อยากจะเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนได้ที่
ไม่เป็นไรค่ะพิงเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ คนเป็นต่อตาบอด มองไม่เห็นไม่ใช่เหรอคะ
ไม่เห็นครับ
งั้นเดี๋ยวพิงขอเอาเสื้อไปตากตรงระเบียงนะคะ
เชิญครับ แกล้งตาบอดแล้วมันดีขนาดนี้เลยวะเนี่ย
น้องต่อค่ะพี่อุ๊ดมาหาค่ะ
พี่กอล์ฟพิวด้วย
เฮ้ยน้องต่อครับ น้องต่อใส่แว่นทำไมครับพี่น้องครับแล้วมีไม้เท้าด้วยงงมาก
พี่อู๊ด พี่อู๊ดเหรอ
อ๋อใช่ครับ
พี่อู๊ดจะพูดแบบนี้ทำไมล่ะครับแหมพี่อู๊ดพี่กอล์ฟครับว่าตั้งแต่ที่ผมเสียการมองเห็นไปเนี่ย พวกพี่ก็ พยายามที่จะพูดเพื่อ รักษาความรู้สึกผมเอาไว้ ไม่เป็นไรครับพี่พี่ไม่ต้องพูดแบบนี้ก็ได้
อืม
คุณพิงค์ครับ คุณพิงค์ครับ
อยู่นี่ค่ะ
ออกมาแล้วเหรอครับ คุณพิงค์ครับ
ค่ะ
ผมขอแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนผมนะครับ นี่พี่อู๊ดครับ ส่วนนี่ก็ พี่ก๊อฟครับแม่บ้าน
ค่ะ
นี่คุณพิงค์ พอดี วันนี้คุณพิงค์เขาช่วยพาผมข้ามถนนนะ แล้วแถมยังเดินตากฝนมาส่งผมถึงคอนโด ตัวเปียกหมดก็เลยไปหยิบเสื้อมาให้คุณพิงค์เขาเปลี่ยนนะครับ
โอ้แม่พระแท้ๆครับพี่น้องครับไม่น่ามาเจอกับมารเลยเนาะ หยอกหยอกหยอก
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริงเป็นต่อไป